โอเคครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับผมตัวดักน้ำนะครับของยี่ห้อ JXPC นะครับผมเป็นตัวดักน้ำนะครับรุ่น AF สองพัน นะครับผมหรือ สองพัน นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าผมก็ได้ซื้อใน Shopee ในราคา ร้อยห้าสิบเก้า บาท เป็นตัวดักน้ำนะครับที่ใช้สำหรับต่อกับปั๊มลมนะครับดักน้ำเวลาเราใช้กาวพ่นสีพ่นอะไรมันจะกรองฝุ่นกรองน้ำมันกรองน้ำอะไรเขาก็อย่างที่เขาว่ากันนะฮะ ก็เห็นในราคา Shopee มันค่อนข้างถูกนะครับ แล้วก็เป็นตัวดักน้ำอย่างเดียวนะครับ ที่ไม่มีเอ่อ regulator อะไรนะครับ เป็นฟิลเตอร์เพียวๆเลยนะ ไม่มีตัวปรับลงแรงดันลมอะไรทั้งสิ้น เหตุผลก็เพราะว่าตัวปั๊มลมของผมนะครับ มันเป็นปั๊มลมรุ่น Puma นะครับโรตารี่ห้าสิบ ลิตรของ เอ็กซ์ พี สองห้าห้าศูนย์ นะครับ มันมี regulator ในตัวแล้วนะครับ ก็เลยทำให้ผมไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อแบบที่มันมีปรับแรงดันนะครับผมโอเค ก็ไม่พูดมากนะครับ ก็มาแกะกันเลยนะครับ ก็ซื้อจาก Shopee ร้อยห้าสิบเก้า เนาะผมก็ใส่ส่วนลดใส่ลดค่าจัดส่งไปมันก็จะถูกขึ้นนะครับ ก็ได้ราคาที่ถูก มาอ่านี่ก็แกะออกมาปุ๊บนะแป๊บหนึ่งนะครับผมมันใช้เวลานิดนึงเพราะว่า ผมถ่ายมือเดียวไม่มีที่ตั้งกล้อง โอเคครับนี่ครับก็จะเป็นตัวดักน้ำแบบนี้นะครับผม ก็สวยงามใช้ได้นะครับผมตัวหลอดก็จะเป็นแก้วนะครับผมแต่ที่จริงเขาเรียกกันถ้วยเนาะผมก็ไม่รู้มันเรียกถ้วยทำไม นะครับตัวหลอดเนี่ยมันจะเป็นแก้วส่วนตัว นี่ก็จะเป็นตัวปล่อยน้ำนะครับดักน้ำปุ๊บก็ปล่อย นี่ก็จะเห็นตัวกรองอะไรนะมันไม่โฟกัสอ่ะโอเคนี่ตัวโฟกัส แล้วเป็นตัวกรองน้ำกรองฝุ่นกรองเศษอะไร นี่โมเดล AF สองพัน นะครับผม โอเคผมก็ซื้อ Shopee ในร้านของ Pre-Pro ที เอช นะครับผมก็ ถือว่าบริการดีนะครับสั่งเร็วส่งเร็วแพ็คแน่นหนานะครับแน่นหนาขนาดไหนดูครับ ที่จริงมันมีนี่หุ้มอีกนะแต่ผมแกะไปแล้วไงลืมลืมว่าจะต้องรีวิว โอเคนี่ รุ่น JXPC นะครับผม นี่ก็เป็นตัวต่อมีสองทางนะครับผมซึ่งเอาด้านหน้า เอาตรงนี้ปุ๊บไว้ด้านหน้าตัวนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่าไอตัวหัว เกลียว ตัวเมียเนี่ยสามารถไปต่อกับเกลียวปั๊มลมได้เลยนะครับไม่ต้องหาหัว copper อะไรก็ได้ หรือถ้าใครมีหัว copper ที่มันเสียบเข้ากับตัวปั๊มลมอยู่แล้วนี่หัว copper มันจะเป็นแบบนี้ครับ ปึ๊บแต่มันจะไม่ใช่หัวเกลียวตัวผู้แบบนี้นะครับมันจะเป็นตัวรับอะครับเหมือนที่เราเอาไปขันเข้าไปอะครับ มันจะเป็นเกลียวตัวเมียนะครับมันจะเป็นรูอาจจะไม่ได้โดขนาดนี้ <laughs> นะครับผมนี่ก็ซื้อมา ในราคาหกสิบเก้าบาทที่ Global House นะครับส่วนอันนี้ซื้อราคาราคาเท่าไหร่วะยี่สิบเจ็ดบาทมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ Global House เหมือนกัน มันเป็นของรุ่น ไบรสันอะไรมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับโอเคก็วิธีประกอบก็ไม่ยากนะครับผมโอเคก็นี่ต้องเอาประมาณนี้ปุ๊บวางไว้อย่างนี้ปุ๊บนะครับผมสามารถหมุนได้เลยนะครับเป็นไปได้ก็ให้หมุนพอตึงมือนะครับผมอย่าไปหมุนให้มันขันแน่นมากเดี๋ยวเพราะว่าไอ้ตัวด้านบนเนี่ยมันเป็นพลาสติกนะไปแน่นมากเดี๋ยวพลาสติกมันแตกได้นะครับแตกไม่พอนะครับเดี๋ยวแก้วก็แตกตามนะครับ นะครับ ก็อยากให้ลมเดินผ่านได้ดีให้ลมผ่านไม่รั่วหรือว่าอะไรก็แนะนำให้ใช้เออเทปพันท่อมั้งเออน่าจะเทปพันท่อแหละ เพ <laughs> ราะว่าผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเทปพันท่อแล้วกันโอเค เทปพันเกลียวอะไรนะประมาณนั้นนะครับ โอเคเดี๋ยวผมก็จะทำการพันนะครับ
นี่มันอาจจะเป็นเส้นเล็กๆนะที่จริงไม่ที่จริงให้มันเป็นเส้นยาวๆอย่างนี้นะใหญ่ๆอย่างนี้มันจะได้พันทั่วรอบถึงนะโอเคเอาอย่างนี้มานะครับผมปึ๊บ ก็เดี๋ยวผมขอตัดตรงส่วนนี้ไปก่อนนะครับโอเค นะครับปึ๊บแล้วทำการรอบไปเลยนะครับผม รอบปึ๊บจากด้านบน นี่แล้วก็อย่างนี้ นี่ปึ๊บ นะครับผมอย่าให้มันไปปิดรูใหญ่มากนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเดินลมไม่ค่อยดีนะครับผม นี่ประมาณนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ก็ ให้มันยังมีร่องรอยของเกลียวนิดนึงนะครับผมก็คือ พันให้มันนี่เฉยๆเอาชัวร์เฉยๆนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผม โอเค นี่ นะครับคือไม่ต้องไปพันอะไรเยอะอันนี้ให้มันเป็นประมาณนี้นะครับผม อ่าไม่โฟกัสโอเคนี่ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ นี่ เอาตัวนี้มานะครับประกอบเลยนะครับผมโอเค ปึ๊บ นี่ ประกอบปึ๊บ หมุนตามเข็มนะครับผม อ่าโฟกัสแล้วก็อันนี้ครับ หมุนตามเข็มเลยนะครับผม ที่จริงมันเข้าได้ลึกกว่านี้นะครับต้องหาพวก ประจงประแจอะไรมาใส่นะครับแต่เนื่องจากผมไม่มีนะครับก็เลยต้องใช้พลังงานมือไปก่อน นะครับเดี๋ยวพอถึงใช้เมื่อไหร่ก็จะใช้อันนี้ ดันเข้าไปให้มันสุดๆไปเลยนะครับผมโอเค ก็ผมสุดได้แค่นี้นะแต่จริงๆมันสุดได้อีกนะครับผมเพราะว่าผมไม่มีประแจตอนนี้ยังไม่ได้เอามานะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ไปพันอีกตัวหนึ่งนะครับให้เสร็จๆนะครับโอเคครับผม
นะครับผมก็หลังจากที่ได้ทำการพันเกลียวทั้งสองข้างแล้วนะครับก็จะเอาไอ้ตัวนี้นะครับไปต่อกับหัว copper ที่มันอยู่ในตัวปั๊มลมอยู่แล้วนะครับผมส่วนอันนี้ก็จะใส่สายลมนะครับผมก็ นี่แหละครับก็ทำเป็นจะเป็นสรรพคุณของตัวดักน้ำนะครับคือผ่านตัวนี้ไปก่อนแล้วก็นี่ก็จะต่อกับสายลมผ่านอีกที ก็เหมือนเป็นการดักฝุ่นดักน้ำดักอะไรเวลาเราใช้กาวพ่นอย่างเงี้ยยิ่งถ้าคนทำอาชีพเกี่ยวกับสีทำการพ่นอะไร airbrush อะไรเงี้ยโอ้โหแนะนำเลยต้องใช้นะครับผมเพราะว่ามันดีมากๆนะครับเพื่อยืดอายุใช้งานการใช้งานของปั๊มลมนะครับผมโอเคแล้วเราก็ไปต่อกันเลยนะครับผมมาอยู่ที่ตัวปั๊มลมแล้วนะครับอ่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่า ไอหัว copper แบบนี้นะครับผม ก็คือถ้าเป็นไปได้ก็ไม่จำเป็นต้องไปใส่ก็ได้นะครับไอหัวตัวรับ copper อย่างนี้เพราะว่ามันสามารถขันเข้ากับไอตัววาล์วของวาล์วทองเหลืองของไอที่มันมากับปั๊มลมได้เลยนะครับแต่ด้วยความที่ว่า ผมมีตัวรับ copper อยู่แล้วก็เลยทำให้ ผมก็ต้องไปซื้อตัวนี้มาด้วยนะครับเพื่อมาต่อแทนสายลมนะครับผมโอเค ก็หลังจากที่ได้ทำการขันไปแล้วนะครับแล้วก็อะไรแล้วเรียบร้อยแล้ว ก็แน่นอนครับเอาวางไว้ก่อนก่อนอนุญาตวางนะครับโอเคแล้วก็ทำการ อ่าปลดสายนะครับผมเพื่อที่จะเอาไอ้ตัวนี้นะครับใส่เข้าไปแทนนะครับผม นี่ครับเกลียวอย่างนี้นะครับ เอาดึงตรงนี้ลงแล้วก็เอาเสียบเข้าไปนะครับผมแล้วก็ปุ๊บอ่าดึงเข้าก็จะเป็นอันเสร็จแล้วนะครับผม อ่ะนะครับเดี๋ยวมันยังไม่เสร็จหรอกนะครับเพราะว่ามันเป็นแค่ตัวผ่านเฉยๆนะครับ ปึ๊บเดี๋ยวขออนุญาตหันมาแล้วก็ทำการ เอาสายลมนะครับผมเสียบเข้าตัวนี้เลยนะครับดึง ปึ๊บ ปึ๊บเดี๋ยวสักครู่นะครับผมมันไม่ติด ให้ก็ต้องฝืนหน่อยเพราะว่า มันต้องฝืนนะครับผมเพราะว่า อ่านี่ก็ทำการติดเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเค ก็นี่จะเป็นตัวผ่านแบบนี้นะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นอันเสร็จแล้วนะครับก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัว regulator ไว้ปรับลมนะครับผมก็ไม่มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องไปซื้อแบบที่มันมีแรงดันปรับแรงดันอยู่แล้วแต่ถ้าปั๊มลมคนไหนไม่มีก็แนะนำให้ซื้อแบบมีปรับแรงดันลมด้วยนะครับผมมันจะเป็นอะไรที่สะดวกมากนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมมารีวิวนะครับผมคร่าวๆให้ดูแล้วก็เจอกันใหม่นะครับในรีวิวหน้าๆนะครับสวัสดีครับ